ครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ การสอนเกี่ยวกับการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับหรือว่าการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิตินั่นเอง นะครับ สำหรับการหาปริพันธ์หรือว่าการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยหลักๆแล้วนะครับเราก็ จะอาศัยสูตรในการหาปริพันธ์นะครับซึ่งเขามีสูตรให้เรานะครับ ทีนี้ วิธีการหา เราจะไปใช้ความรู้เกี่ยวกับ การหาปริพันธ์ โดยการแทนค่าตัวแปรนะครับเอาเข้ามาช่วยนะครับ ต้องไปใช้ความรู้ เรื่องการแทนหาปริพันธ์โดยการแทนค่าตัวแปรมาช่วย เพื่อที่จะจัดรูปให้อยู่ในสูตรที่เรามีนะครับเพื่อที่จะได้ใช้สูตรเหล่านี้ในการหาปริพันธ์นะครับ สำหรับสูตรเหล่านี้ก็ เราก็ บางคนก็อาจจะท่องบางคนก็อาจจะไม่ท่องก็สามารถที่จะ ดูตามตำรับตำราอะไรต่างๆได้นะครับสำหรับสูตรเราหาดูได้ไม่ยากนะครับทุกวันนี้แต่ว่า วิธีการทำวิธีการอินทิเกรตเราจะทำยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับสัก2ตัวอย่างนะครับ เรามาดู ตัวอย่าง สมมุติ เขาให้หา อินทิเกรต ไซน์ของ 5x ลบ10 dx นะครับ ไซน์ของ 5x ลบ10 dx ตัวอย่างอย่างนี้เราจะทำยังไง นะครับ เราเห็นฟังก์ชันไซน์ อินทิเกรตฟังก์ชันไซน์ธรรมดาดังนั้นเราต้องรู้ว่าเฮ้ยไซน์เนี่ยเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับดังนั้นเราก็เลยมาดูสูตร การอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติ อินทิเกรตไซน์อยู่นั้นไหน อยู่อันแรกเลยนะครับอยู่อันแรกเลย แต่ว่าสูตรของเรามันคืออินทิเกรตไซน์ u du ดังนั้นเราจะอินทิเกรตเราก็ต้องมาอินทิเกรตตามสูตรนี้ แต่โจทย์ของเราเป็นอะไรโจทย์ของเราคือไซน์ของ 5x ลบ10 dx ดังนั้นเวลาเราจะใช้สูตรนี้เราก็ต้องเปลี่ยน ตัวแปรหรือว่าแทนค่าตัวแปรโดยการเลือก ค่า u มาตัวหนึ่งนะครับซึ่งข้อนี้ผมจะเลือกค่า u คือตัวนี้นะครับผมจะตั้ง u คือตัวนี้ เพื่อที่จะอินทิเกรต sin u นะครับ ผมก็ วิธีทำ นะผมก็ให้ u เท่ากับ 5x ลบ 10 นะครับ เราได้ u มาแทนตัวนี้เรียบร้อย แล้ว du ล่ะนะครับ แล้ว du จะเป็นอะไรนะครับ เราก็มาดูว่าเฮ้ย dx เป็นอะไรล่ะ จะอยู่ในรูปของ du ก็มุกเดิมนะครับ ก็คือเราได้ u มาเราก็เอา u มาดิฟนะครับ จะได้ du เท่ากับ เราสามารถดิฟแล้วก็ใส่ dx ตามหลังได้เลยนะครับ ดิฟ 5x ลบ 10 ได้อะไร ได้ 5 นะครับ แล้วก็ตามด้วย dx ครับดังนั้นข้อนี้จะได้ว่า dx ของเราก็จะต้องเท่ากับ ย้ายมาหารก็จะเป็น1ส่วน5 du หรือใครจะเขียนเป็น du ส่วนด้วย 5 อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ หลักๆเราได้อะไรแล้ว เราได้ u เป็นที่เรียบร้อย เราได้ dx เป็นที่เรียบร้อย เราก็มีอะไรที่จะเอามาแทนในนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไป ใช้ความรู้เรื่องแทนค่าตัวแปรเข้ามาช่วยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ว่าอินทิเกรต sin ของ 5x ลบ 10 dx ก็จะเท่ากับ อินทิเกรต sin u นะครับ อินทิเกรต sin u dx ถูกเปลี่ยนเป็นอะไร dx ของเราถูกเปลี่ยนเป็น1ส่วน5 du 1ส่วน5เป็นค่าคงที่ การอินทิเกรตดึงค่าคงที่ออกมาได้นะครับ ก็จะเป็น1ส่วน5อินทิเกรต sin u นะครับ du 1ส่วน5อินทิเกรต sin u du ก็อินทิเกรตตามสูตรนะครับ ดูสูตรปึ๊บอินทิเกรต sin ได้ลบ cos นะครับ ก็จะได้เป็น1ส่วน5คูณกับ ลบ cos u นะครับ บวก4ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือ แทนค่ากลับมา u เราให้เป็นอะไร เราก็ให้กลับมาเป็นอันนั้นนะครับ ลบก็เอามาไว้ข้างหน้า ก็จะเป็นลบ1ส่วน5นะครับ โทษทีลบ1ส่วน5คูณกับ cos ของ u ของเราคือ 5x ลบ10 นั่นเองนะครับ แล้วก็บวก4 อันนี้คือ การอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติแบบง่ายๆนะครับ แบบเป็นวิธีขั้นพื้นฐาน ใช้ความรู้เกี่ยวกับการ อินทิเกรตโดยการแทนค่าตัวแปรเข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง เอาตัวอย่างไซน์แล้วก็เอาง่ายๆเนาะตัวอย่างคอสก็ได้นะครับ ทีนี้ เอาตัวอย่างที่มันยากขึ้นนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับ จงหา ค่าอินทิเกรต x กำลัง3 cos 5x กำลัง4ลบ1 dx เจอโจทย์อย่างนี้ อาจจะดูยากไปหน่อยนะครับอาจจะดูยากไปหน่อย แต่ทีนี้เราเห็น cos ตรงนี้นะครับเราเห็น cos ตรงนี้ เฮ้ยแล้วเราจะอินทิเกรต cos ได้ไหมมีสูตรไหมมีสูตรอินทิเกรต cos ไหม มีสูตรอินทิเกรต cos แต่มันไม่ใช่ cos อย่างเดียว มันคูณกับพวกเหล่านี้นะครับเนี่ยมันคูณกับ x กำลัง3ด้วย แล้วเราจะทำยังไงนะครับแล้วเราจะทำยังไง ถ้าเราเลือก u แค่ตรงนี้สุดท้าย x กำลัง3มันจะโดนกำจัดไปไหมนะครับมันจะสามารถเข้าไปสู่อินทิเกรต cos ได้ไหมนะครับถ้าจะอินทิเกรตได้นะครับพอเราหา dx มาให้อยู่ในรูปของ du dx ตัวนั้นที่อยู่ในรูปของ du ตัวนั้นมันจะต้องสามารถที่จะมาตัดกับ x กำลัง3ตัวนี้ได้นะครับมันจะต้องตัดได้ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับเราก็มาลองดู วิธีทำ เราก็ให้ u เท่ากับ 5x ยกกำลัง4นะครับ ลบ1สเต็ปเดิมก็จะได้ว่า du เท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา u ตัวนี้มา diff 5x กำลัง4ลบ1ได้เป็น 20x ยกกำลัง3อย่าลืมตามด้วย dx นะ ทีนี้เราหา dx ว่าเป็นเท่าไหร่ก็ย้ายมาหารนะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วนด้วย 20 x ยกกำลัง 3 du ตอนนี้เราได้ตัวสำคัญมา 2 ตัวคือ u นะครับ u คือตัวนี้กับ dx คือตัวนี้นะครับเราก็เอาไปแทนในโจทย์นะครับ ก็จะได้ว่าอินทิเกรต x ยกกำลัง 3 cos ของ 5x กำลัง 4 ลบ 1 dx นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปก็จะเป็นอินทิเกรต x ยกกำลัง 3 cos u ใช่ไหม ส่วน dx ถูกเปลี่ยนเป็น 1 ส่วนด้วย 1 ส่วนด้วย 20 x ยกกำลัง 3 du ผมบอกไปแต่แรกว่าถ้ามันจะตัดได้นะครับ ถ้ามันจะทำวิธีนี้ได้ มันต้องเหลือแค่อินทิเกรต cos u x กำลัง 3 ต้องโดนตัดออกไป เนี่ยมีตัวมาตัดพอดีนะครับ มีตัวมาตัดพอดี เอา 1 ส่วน 20 ออกมา เหลือเป็นอินทิเกรต cos u du ไปตรงกับสูตรที่เราต้องการพอดีนะครับ เราก็อินทิเกรตออกมาตามสูตร อินทิเกรต cos ได้ลบอินทิเกรต cos ได้ sin นะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน 20 คูณกับ sin u นะครับ บวก 4 บวก 4 หน้าที่สุดท้ายของเราก็คือแทนค่า u กลับมานะครับ ว่า u เราเป็นอะไร ก็จะเป็น 1 ส่วน 20 sin u คือ 5x กำลัง 4 ลบ 1 นะครับ แล้วก็บวก 4 นะครับ เรียบร้อยนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ตัวอย่างง่ายๆ 2 อันนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องมองว่าเจอโจทย์แล้วเราจะต้องมีสูตรในใจว่าเราจะไปใช้สูตรไหนนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการเลือกแทนค่าตัวแปรเข้าไปนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งใจศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้อินทิเกรตข้ออื่นๆได้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ